หลายครั้งที่เราต้องการรับคนเข้ามาทำงานอย่างเร่งด่วน เพราะว่ามีพนักงานของเรา น้องของเราลาออกไป มันไม่มีคนทำงาน ตามที่ กำหนดเป้าหมายของแผนกของหน่วยงานไว้ในแต่ละปีแต่ละปี มันก็จะทำให้ชีวิตเราในฐานะที่เป็นหัวหน้างานผู้จัดการลำบากสักนิดนึงถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องเร่งหาคนเข้าทำงาน เข้ามาทดแทน แม้จะเข้าใจอยู่แล้วว่าการที่คนจะเข้ามาทำงานหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ แรงดึงฝั่งเราอย่างเดียวนะ แต่มันก็ยังมีแรงดึงขององค์กรอื่นด้วยเช่นเดียวกัน องค์กรอื่นเขาอยากได้คนที่ใช่เขามาร่วมงานเสมอแหละ ไม่ได้แตกต่างจากเรา เวลาที่เราเลือกคนเราก็อยากได้คนเก่งหรือเป็นพวกที่ มีแนวโน้มมีศักยภาพสูงที่จะทำงานตามที่เราต้องการได้ องค์กรอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกันดังนั้น เวลาที่เลือกคนเนี่ยผมเคยคุยให้ฟังแล้วว่าในบทบาทหน้าที่ของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยมันก็ต้องสกรีนมันก็ต้องคัดกรองกันให้ดี มันก็ต้องใจเย็นสักหน่อยหนึ่งแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่ต้องสำรวจเลยก็คือ เราอะแข่งขันได้ไหมในแง่ของค่าตอบแทนในแง่ของสิทธิประโยชน์สวัสดิการ ที่ เมื่อเทียบกับองค์กรอื่นๆเขาซึ่งเขาก็ต้องการหาคนได้ไม่ได้แตกต่างกันถูกต้องไหมครับ และแน่นอนไอ้สวัสดิการเงินเดือนค่าตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจูงใจให้คนเข้าคนตัดสินใจเข้ามาทำงาน เลือกทำงานกับองค์กรหนึ่งองค์กรใดซึ่งอาจจะไม่ใช่องค์กรเราก็ได้ ดังนั้นองค์กรที่ มี สิทธิประโยชน์มีสวัสดิการค่าตอบแทนอะไรต่างๆที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยมันจึงเป็นธรรมดาที่จะหาคนยาก นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไอ้สิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้สมัครงานคิดเรื่องเดียวนะ ถ้าเขาได้รู้ว่า สิทธิประโยชน์สวัสดิการเนี่ยดีมากเลยแต่บรรยากาศในที่ทำงานมันไม่โอเคเลยอะฟัดกันได้ฟัดกันเล่นการเมืองกันอีนงตุงนางกันไปหมดเงี้ย มันก็อาจจะ ไม่ได้ดึงดูดใจของคน ที่จะเข้ามาร่วมงานสักเท่าไหร่นะ ตรงกันข้ามถ้าเขารับรู้ภาพลักษณ์ว่าบรรยากาศการทำงานที่นี่ดีหัวหน้างานใส่ใจดูแลเนี่ย การที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยมันก็ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่โอเคละเมื่อเราได้คนเข้ามาทำงานแล้วไม่ว่าจะใช้เวลามากหรือน้อยก็ตาม สิ่งที่สำคัญมาก ก่อนที่เราจะปล่อยให้พนักงาน ลงไปทำงานก็คือเราคงต้องทำให้เขาปรับตัวให้ได้กับองค์กรของเรา และวิธีการหนึ่งที่ เอช อาร์ ขององค์กรต่างๆโดยทั่วๆไปใช้เลยก็คือเรื่องของการปฐมนิเทศพนักงานใหม่หรือ Orientation พนักงานใหม่นั่นเอง นะครับ ตรงส่วนนี้ อยากให้ผู้จัดการและหัวหน้างานทุกๆท่านเนี่ยอย่าเข้าใจว่าเอ้ยมันเป็นงานของ เอช อาร์ ฝั่งเดียวนะ เรื่องของการ Orientation พนักงานใหม่เนี่ย pattern หรือพิธีการของมันเนี่ยมันก็คือ เอช อาร์ เป็นคนจัด เอช อาร์ ก็จะอบรมให้ความรู้หรือคุยให้ฟังในสิ่งที่พนักงานใหม่จำเป็นต้องรู้เช่นระเบียบสิทธิประโยชน์สวัสดิการ อุปกรณ์ พี พี อี ที่จะสรรให้ เรื่องของการลาสายป่วยอะไรต่างๆข้อกำหนด ข้อบังคับกติกาพื้นฐานของบริษัทวัฒนธรรมองค์กรค่านิยมการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เอช อาร์ เขาก็จะคุยให้ฟัง ในช่วงนี้ก็จะมีการคุยเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เรียกว่า awareness training นะครับก็จะมีการ คุยให้กับพนักงานเขาได้รู้ว่าโอเคละ เรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ตามหน้าที่งานของพนักงานจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างระเบียบข้อบังคับของบริษัทว่ายังไงบ้างและสิ่งหนึ่งที่ เอช อาร์ มักจะบอกเลยก็คือเรื่องการดำเนินการทางวินัยและโทษนะครับ แต่ว่า เอช อาร์ ไม่ได้บอกทุกสิ่งจริงไหมฮะ เอช อาร์ ไม่ได้บอกทุกๆอย่างเลย เอช อาร์ เขาก็จะบอกในเบื้องต้นในสิ่งที่พนักงานโดยทั่วๆไปจำเป็นต้องรู้แต่ว่า มันมีหน้าที่งานนะ บางอย่าง ที่ ท่านจะต้องสอนเอง บางอย่างท่านก็อาจจะต้องให้ คนที่อยู่ในแผนกอื่นหน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับซึ่งเขาอาจจะมีความสามารถในการสอนงานได้เนี่ย มาสอนเนี่ยทำความเข้าใจ ในเรื่อง ของงานของน้องของเราที่เขาไปเกี่ยวข้องนะครับ นั่นน่ะคือบทบาทหน้าที่ของท่าน ในฐานะที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างาน เพื่อให้น้องทำงานได้ดีเนี่ย คนทำงานใหม่มันก็เลยต้องมีความจำเป็น อย่างมากเลยที่ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจอะไรบางอย่างในหลายสิ่งหลายอย่างก่อน นะครับ และ Orientation เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ ท่านจะต้องให้ความสำคัญด้วย แต่เชื่อไหมครับมีหัวหน้างานจำนวนไม่น้อยเลยไม่ได้แยแสไม่ได้สนใจกับเรื่องของการ Orientation พนักงานใหม่แต่อย่างใด มองว่าเป็นเรื่องเสียเวลาด้วยซ้ำ ทั้งๆที่มันเป็นระเบียบมันเป็นนโยบายมันเป็นแนวปฏิบัติขององค์กร แต่มองว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลามาก เพราะว่าคนมันขาดน่ะต้องการคนทำงานไป ไปทำงานเร็วๆงั้นผมมีคำถามกลับนิดหน่อยนะฮะ สำหรับผู้บังคับบัญชาที่คิดแบบนี้ งั้นใครจะเป็นคนเล่าใครจะเป็นคนบอกเรื่องระเบียบวิธีกติกาอะไรต่างๆในการ ในการทำงานเบื้องต้นของคนทำงานที่เป็นพนักงานใหม่ ก็คือลูกน้องท่านนั่นแหละ ใครจะเป็นคนบอกท่านมีเวลาบอกเองไหมถ้าท่านไม่มีเวลาบอกเองเนี่ยมันต้องให้เวลาสักนิดนึง อันนี้เข้าใจนะฮะว่ามันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวด ที่จะต้องมีคนเข้ามาทำงานอย่างเร่งด่วนเพราะมันขาดคนไง แต่ใครอาจจะเป็นคน ที่คอยแนะคอยสอนพนักงาน บางทีเราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการเร่งรีบให้น้องเข้าไปทำงานโดยที่น้องไม่ได้ผ่าน Orientation หรือไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าพนักงานใหม่จะแฮปปี้หรอกนะเขาไม่มีความสามารถในการโต้แย้งได้มากกว่าผู้โต้แย้งไปเดี๋ยวมีปัญหาไม่ผ่านทดลองงานเดี๋ยวมีประเด็นอีกนะครับนี่คือเรื่องที่ผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจให้ดี แต่เมื่อมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยที่ต้องดึงคนเข้าไปทำงาน ดึงคนเข้าไปเรียนรู้งาน แทนพนักงานใหม่ที่กำลังจะลาออกอีกไม่กี่วันอย่างเงี้ย มันจะมาเข้า Orientation ในช่วงเวลานี้ก็ไม่สะดวกมากนักนะครับ งั้นก็ต้องปล่อยให้น้องมาเข้า Orientation ในตามรอบกำหนดเวลาที่ เอช อาร์ เขาต้องการ นะครับ งั้นก็ต้อง รับภาระ ในการที่จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจ อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้กับน้องพนักงานใหม่ก่อน ต่างบทบาทของทาง เอช อาร์ เขา ที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้โปร เอช อาร์ แล้วก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรกับฝั่งหัวหน้างานนะครับ เป็นเพียงแต่ว่า บางทีเราก็ต้อง ชะลอความเร่งรีบของเราสักนิดนึง งั้นก็มีคำถามนิดหน่อย ว่าเอาแล้วช่วงที่ผ่านมาไม่มีคนทำงานแล้วท่านทำไง ถ้าเกิดมันมีคำตอบก็คือกระจายงานหรือเคลียร์งานอะไรบางอย่างออกไปให้หน่วยงานอื่นช่วยทำอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ รอระยะเวลาสักนิดนึงจะดีไหมครับสักวันสองวันสามวันก็ได้ Orientation ขององค์กรต่างๆเนี่ย ที่ผมเคยเห็นนานๆมากเลยเนี่ยก็ประมาณสามวันต่อเนื่องกัน ถ้าไม่ใช่บูตแคมป์การรับพนักงานใหม่เข้าไปทำงานแบบแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมกันยาวๆนะอย่างธนาคารเขาจะมีบูตแคมป์ก่อนที่จะเอาแคชเชียร์เอา teller เข้าไปทำงานลักษณะแบบนี้ แต่นั่นก็เป็นนโยบายเป็นโจทย์ของธนาคารอีกที่จะต้องแบบทำให้พนักงานเนี่ยเข้าใจในเชิงลึกๆมันมีหลายเรื่องที่ teller จะต้องรู้ไง เขาจะต้องจัดการกับ account ของลูกค้าเขาจะต้องขายประกันเขาจะต้องทำโน่นนี่นั่นให้คำปรึกษาของลูกค้าแล้วมันก็เป็นความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ในระยะเวลาอันยาวนานอยู่แล้ว แต่ของเราอาจจะไม่ใช่แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันจะต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่า พนักงานเนี่ยมีความเข้าใจเพียงพอกับเรื่องพื้นฐานสำหรับการใช้ชีวิตในที่ทำงานของเขา โดยเฉพาะ Orientation ตอนนี้มันก็จะมาในโหมดของ พี ดี พี เอ Awareness หลายๆองค์กรก็จะพูดถึงเรื่องของ Workplace Harassment นะครับหรือการที่จะต้องทำงานแบบไม่คุกคามข่มเหงกันในที่ทำงาน ลักษณะนี้เนาะเนี่ยคือตัวอย่างที่ผมอยากจะคุยให้ฟังนะครับว่า มันไม่จำเป็นมากมายนะที่จะต้องเอาน้องเข้าไปทำงานเลย โดยที่ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง Orientation Orientation มันเป็นเรื่องนโยบายของบริษัท เป็นเรื่องของสิ่งที่องค์กรต้องการให้ทำผ่านทาง เอช อาร์ เท่านั้น เนื่องจากเราก็ไม่สะดวกเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้นะครับดังนั้น เข้าใจเรื่องความจำเป็นเร่งรีบ แต่ว่ารอสักหน่อยนึงก็ได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็ยังรอได้ นะครับขยายระยะเวลาไปสัก สองสาม วันอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันก็สร้างความรู้สึกให้กับพนักงานใหม่ได้รู้ว่าหัวหน้าเนี่ยเอื้อเฟื้อเพราะยังเอื้อเฟื้อในเรื่องของเวลาที่จะให้ไป Orientation ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลดีกับองค์กรนั่นเองนะฮะ